วันนี้เราทำสุกี้กินกันนะคะ นี่ค่ะ เรามีหมูมีอะไรอยู่แล้ว เราก็ทำกินเลยค่ะ ผักเราก็ซื้อมาแบบไม่ได้ปลูกที่ดินนะคะ ปลูกบนฟองน้ำค่ะ นี่ค่ะ กินคนเดียวใช้หม้อน้อยๆ
อั่งเปาเข้าห้องไปเลย
<laughs> ดุอั่งเปานะคะ เสียงไม่ค่อยมีนะคะ ต้องพากเอาแล้วค่ะ เสียงไม่เข้า ต้องใช้เสียงพาก
ต้องเอาช้อนตักถึงจะถึงเครื่องถึง
ทุกอย่างจะเป็นสำเร็จเป็นบางอย่างนะคะ น้ำจิ้มสำเร็จ ก็จะมาหั่นพริกกระเทียม เติมไปหน่อยให้มีรสชาติจัดจ้านขึ้นค่ะหมูสไลด์เราก็ซื้อมาไว้นะคะ ทำกินไปครั้งหนึ่งแล้ว นี้ยังเหลือ ก็เลยมานั่งกินอีก ทำแบบลวกๆจิ้มด้วยอะค่ะ ไม่ทำเป็นสุกี้ซะทีเดียว ไม่ค่อยได้ทำกินบ่อยหรอกค่ะ นานๆจะกิน เพราะกินมากก็ไม่ดีนะคะ มันไม่ค่อยย่อยอะค่ะ พวกเนื้อสัตว์ บางอย่าง จะย่อยยาก กินแล้วท้องจะอืดจะป่อง อยู่ตลอดเวลาหม้อเล็กๆนี่เดือดไวมากเลยค่ะ ต้องคอยปิด <laughs> เพราะเราลวกนั่นไม่ทันนะคะ กินไม่ทัน
สุกมาก สุกมากมันจะเหนียวนะคะ เราต้องเอาออกนะคะ เอาแต่ผักไว้
นี่ล่ะค่ะ ใส่ผัก ใส่วุ้นเส้นไปด้วยค่ะ กินน้ำๆก็แบบจะกลืนง่ายหน่อย น้ำจิ้มเราก็มี2แบบเลยนะคะ เหมือนของ ไดโดมอนอะไรเมื่อก่อนเนี้ยที่เราเคยกิน นั่นก็อร่อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกวางตุ้งค่ะ น้ำจิ้ม หั่นพริกหั่นกระเทียมซอยลงไปให้เพิ่มความเข้มข้น รสจัดจ้านขึ้นมาอีก หน่อย บางคนก็เติมมะนาวลงไปด้วยก็อร่อยนะคะ มีรสเปรี้ยว3รสเงี้ยอร่อย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำกันต่อไปค่ะ